รู้
น้ำน้ำไม่อัน
ครับ หนูขอทวนเบอร์อีกทีหนึงครับ
แม่ชื่อแม่อะไรอ่ะ
แม่อะไรแม่อะไร
ไม่จอย
ไม่จอยไม่จอย
ศูนย์แปดหนึ่งครับ ครับ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวโทรกลับนะครับ
อะไรนะ
ขอบคุณมากครับ
อ่ะ
ขอบคุณมากครับ เป็นเกียรติอย่างสูงในชีวิตหนู เป็นเกียรติอย่างสูงในชีวิตหนู เป็นเกียรติอย่างสูงในชีวิตหนูคุณก้าวเซียนเปิดน้ำให้ครับ ครับ
รู้
น้ำน้ำไม่อัน
ครับ หนูขอทวนเบอร์อีกทีหนึงครับ
แม่ชื่อแม่อะไรอ่ะ
แม่อะไรแม่อะไร
ไม่จอย
ไม่จอยไม่จอย
ศูนย์แปดหนึ่งครับ ครับ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวโทรกลับนะครับ
อะไรนะ
ขอบคุณมากครับ
อ่ะ
ขอบคุณมากครับ เป็นเกียรติอย่างสูงในชีวิตหนู เป็นเกียรติอย่างสูงในชีวิตหนู เป็นเกียรติอย่างสูงในชีวิตหนูคุณก้าวเซียนเปิดน้ำให้ครับ
หลอกนะนาโน
นานวัน
ใช่เหม็นไหม
ชั่วโมงเดียวน่าจะหมดแล้วเนาะ
หมดแล้วเสียงอ่ะ หมดแน่ มาจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าซื้อบัตรกันนะจ๊ะมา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 สองชั่วโมงขอเต็มเลยแล้วกัน
รีแลกซ์ค่อยๆไป ไม่มีอะไรไม่ต้องรีบ
ห้ามหมดแล้ว
ผ่อนคลายนะครับ
ไม่ผ่อนคลายเลยค่ะมานั่ง
ปากกาให้น้องต่อให้น้อง
เอาแบบตัวเลขมา
เดี๋ยวรับอื่นต่อแล้วก็เดี๋ยวทีนี้ทีมงานติดต่อแม่จะไปหลังบ้านก็รู้อยู่แล้ว
โอเค
ดีกว่าไม่ได้ก็ต่อโทรต่อแล้ว
เอามาต่อ สวัสดีครับ เป็นสามห้าสามสิบห้าที่ห้าสามสิบห้าที่ห้าเต็มแล้วนะครับโซเอาแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อเอาแถวหน้าเลยเนาะหน้าสุดเลยนะ
สิบหก
ค่ะอยากเจอน้องมาก
โอเค อยากเจอหนูมากเลย
อ๋อมันก็เป็นก็เป็นสิบแปด
อยากเจอหนูมากที่สุดเลยค่ะ
ได้ครับสิบที่เลยนะ
เก้าสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบสอง
สิบที่ค่ะ
มายกบ้านเลยหรือเปล่าเนี่ย
เท่าไหร่ลูก
ขอโทษนะคะโทรอยู่สิบเครื่องตอนนี้ค่ะ
สิบเครื่องเลยเหรอครับ โอ้โหครู่นะครับ
ไปแล้ว
N ห้าสองห้าสามจองไปแล้วครับระดับผู้บริหารนะ
ประตูไหนนะ
เป็นเกียรติอย่างสูงในชีวิตหนูคุณก้าวเซียนเปิดน้ำให้ ขอบคุณนะครับ วันนี้นะฮะภายใน 2 ชั่วโมงจัดไปถึง 378 ที่นั่งนะครับรู้สึกโอ้โหปลื้มใจมากเลยนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่โทรหาหนูไม่ติดก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ทางเบอร์เดี๋ยวทางยุงข้าวจะโพสต์ลงให้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับรู้สึกมีไฟในการทำงาน แล้วก็ในการที่จะจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้อย่างเต็มที่เลยนะครับยังไงก็ฝากทุกคนไว้ด้วยครับคอนเสิร์ตเดอะไรอันครับผมขอบคุณครับ
พ่อขา
หลอกนะนาโน
นานวัน
ใช่เหม็นไหม
ชั่วโมงเดียวน่าจะหมดแล้วเนาะ
หมดแล้วเสียงอ่ะ หมดแน่ มาจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าซื้อบัตรกันนะจ๊ะมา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 สองชั่วโมงขอเต็มเลยแล้วกัน
รีแลกซ์ค่อยๆไป ไม่มีอะไรไม่ต้องรีบ
ห้ามหมดแล้ว
โอเค
เออเดี๋ยวนะ
ผ่อนคลายนะครับ
ไม่ผ่อนคลายเลยครับมานั่ง
ปากกาให้น้องต่อให้น้อง
เอาตัวเล็กหน่อย
เดี๋ยวรับคนอื่นต่อก็เดี๋ยวจะมีทีมงานติดต่อแม่จะไปหลังบ้านเขารู้อยู่แล้ว
โอเค
ดีกว่าไม่ได้ก็ขอโทษต่อแล้ว
เอ้ามาต่อ สวัสดีครับ เป็นสามห้าสามสิบห้าที่สามสิบห้าที่ห้าเต็มแล้วนะครับโซเอาแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวไปกันต่อเอาแถวหน้าเลยเนาะหน้าสุดเลยนะ
ค่ะอยากเจอน้องมากค่ะ
โอเค อยากเจอหนูมากเลย
อ๋ออันนี้ก็เป็นก็เป็นสิบแปด
อยากเจอหนูมากที่สุดเลยค่ะ
ได้ครับสิบที่เลยนะ
เก้าสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
สิที่ค่ะ
มา
สอง
โอ้โหโทร
ยกบ้านเลยหรือเปล่าเนี่ย
เท่าไหร่ลูก
ขอโทษนะคะโทรสิบเครื่องตอนนี้ค่ะ
สิบเครื่องเลยเหรอครับ โอ้โห
โทษนะครับ
ได้แล้ว
N ห้าสองห้าสามจองไปแล้วครับ
ไปแล้วผู้บริหารนะ
ประตูนะ
อยากเป็นเกียรติอย่างสูงในชีวิตหนูว่าไม่ได้เชิญเปิดน้ำให้ ขอบคุณนะครับ วันนี้นะฮะภายในสองชั่วโมงจัดไปถึง 378 ที่นั่งนะครับรู้สึกโอ้โหปลื้มใจมากเลยนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่โอฮานุไม่ติดก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ทางเบอร์เดี๋ยวทางยุ้งข้าวจะโพสต์ลงให้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับรู้สึกมีไฟในการทำงานแล้วก็ในการที่จะจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้อย่างเต็มที่เลยนะครับยังไงก็ฝากทุกคนไว้ด้วยครับคอนเสิร์ตเดอะไรอันครับผมขอบคุณครับเย้